สวัสดีครับ คลิปนี้ เรามาแอบถ่ายนะครับ เป็นคลิปแอบถ่าย พอดีให้ช่างมาต่อเติมบ้านให้ ก็เลยแอบถ่ายช่างฝีมือครับผม ฉาบสวย งานละเอียดครับ คนไหนสนใจจะต่อเติมบ้านติดต่อได้นะครับ
เอาอีตอมมันคือเป็นบุญหลังวะ มันคือใส่กำเนิดการลืมมันคือเป็นบุญหลังวะ บ่มันใส่กำเนิดการลืมเดะ แต่ว่าระบบมันขึ้นว่า เป็นบุญหลัง ระบบอสมมันขึ้นว่าเป็นบุญหลัง ที่จริงมันเป็นกำเนิดการลืมหรือมันขึ้นไม่ใส่บุญหลังแล้วบ่
ช่างลา แห่งบ้านเจริญสุข อำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรครับ ท่านใดอยู่เขตอำเภอน้ำโสม ติดต่อได้นะครับ งานต่อเติมบ้าน
บัดยังเป็น ตีเดี๋ยวเรามาตี ตี
งานก่อฝาผนัง
วันนี้ใจก็เลยมีนั่นไปหกตายละ หมกเห็นซั่นวะ
อืม
เห็นดีบ่ล่ะ
<laughs> หมกแมวบาด <laughs>
ว่า เมียมีเคล็ดซั่นว่าหมกเห็นซั่นว่าโอ้ย
เอาเห็น เอาเห็นมาแต่ไสล่ะ
ปลาไปหมกออกมาซั่นจังแล้วจังกูได้เอามาละ ปลาไปหมกมีอย่างนี้ละ อ้อนหาข้าวเขียนข้าวอาจารย์นะโอ้ย
หมกเห็นล่ะติ
หมกเห็นซั่นว่า บ่ชื่อหรอวะ เห็นดีวะไหน
อืม แล้วไปบัดนี้ยังหยังอีก
ไปพบกันไปไหมจัง
อิหยังก่อน
จะกึดติโฟม
รักษาให้มันเท่าอยู่ดอกเก่ากันเลย แต่ก็คลำไม่กินกับ กินยาตามแพทย์สั่ง
ไปซื้อยาว่านไปซื้อยาน้ำหมอซื้อนั่นหมอกลางวันน่ะ
เออ
ให้ลูกไปซื้อให้
เออ
ไอ้ร้อยนึง
เขามาตรวจบ่
บ่ตรวจแล้วบ่กล้าไปหาหมอ บ่ไป บ่ไปเลย
คันมีประวัติแล้วใครอยู่หรอ
บ่มีประวัติจังแนวบ่จักว่าเป็นโรคเกาต์ว่าเป็นซื่อ
โอ้
บ่ได้ไปหาหมอ
เออ
ว่าเป็นซื่อมันกินแล้วติดมันเป็นนะ กินแล้วมันเป็นก็ได้ว่าเป็นซื่อ
เงินหมื่นจักสิได้ทันบ่ทันดอก ไปถามธนาคารว่านี่ได้เฮ็ดแอปทางรัฐบ่ เขาว่า บ่ แต่ทางรัฐเต้นข้ามแล้วก็มีซั่นดอก
เป็นหยัง
มันบ่ว่านั่น เฮ้ย บ่ มันเฮ็ดอยู่บ่วะ จำบ่ได้ดอก นั่น อัน อสม. ไปเฮ็ดให้ วังรัฐบาลนั่น นายกคนก่อน ไปเฮ็ดอยู่ศูนย์นั่นล่ะ จำได้อยู่ มันไปธนาคารเขามาจับแอปเลย จำมันนี่อิหยังเขาว่า โอ้ย มันก็แล้วแล้ว นี่จะเขาถือโทรศัพท์ไปให้กันเฮ็ดรถบ่ ว่ามันนายกนี่นะไอ้เศรษฐาเนี่ย เฮ็ดบ่ทันโดนเราก็ออกเราก็ถูกปลดออก มันก็สิอันเดียวกันตั่ว พรรคกับพรรคเดียวกันเนาะ มันสิว่าจั่งใดอีก เพราะว่ามันให้โอกาสอยู่ดอกว่า
เดี๋ยวนี้มันกำลังสิแสนพักนะมันบ่
เออ 28
กำ ลังสิแสเรียงกัน ไอ้น่ะ เรียงไอ้ พักหยังพักร่วมรัฐบาลบางอย่างบักสุทินบ่บางอย่าง เรื่องที่ดินมันนะ
อนุทินบ่
สุทินบ่
รัฐมนตรีมหาดไทยเหรอ
มันขึ้นไหม
เป็นจั่งใดอีกมีหยังให้เขาแฉอีกบ่นี่
ยังเขาขึ้น
ฮะ
ยังที่ดินที่หยังเขาเนี่ย
มันก็บ่หยังนะเขาออกจากพรรคแล้วก็แล้วดอก
อืม
มันฝ่ายตรวจสอบเขาก็ตรวจมาแฮงขี้คร้านตรวจเลยเด้ เห็นไหมพรรคเพื่อไทยไป เอาข้อมูลละเอียดจนอยู่ใต้ดินมันก็เอาขึ้นมามันก็แล้วหามันแล้ว ไผเป็นก็บ่โดนดอกมันบ่แม่นบักหยุด เขาขัดอันเอาโฟมขัดเลยเนาะเอาที่เกียงขัดน่ะ
หลายอย่างแล้วสุดแล้ว
ดีกว่ากันว่าซั่น
ที่
ดีกว่าเกียงไม้
หลายอย่างแล้วสุดแล้ว
โอ้
ว่าซั่น
มันขัดสมิธ
ละเอียดกว่ากันพร้อม
มันขัดสมิธหลายขัดหลายเทียนี่
ที่
เออ
เขาเจ้าว่ามันดีกว่าไม้ว่าซั่น
เออ ดีแล้วเนาะ
พัฒนาแล้ว
บ่เถียงช่างนะช่างได้เฮ็ดประจำ
<laughs>
สมัยดีก็เจ้าก็เฮ็ดเป็นนั่นแหละ เพราะว่าผมค่ายกินค่ายบ่ได้ดอกมันเป็นแล้วเฮ็ดแล้วนี่ มันเฮาฝีมือเฮาบ่ถึงบ่ละเอียดบ่ใจสุขุมอีหลีบ่ถึงดอก คือมัน จ้างช่างเฮ็ดห้องน้ำบ่ได้ขัดเองเลย ขัด
ได้ก็
จ้างช่างเฮ็ดห้องน้ำเจ้าของบ่ได้เฮ็ดเอง ไปเอาปูนเอาหยังมาก็ เฮ็ดห้วยบ่มันบ่ลำคันบ่ลงว่าก็เป็นคือกระแทนานี่เนาะ
ไปเบิ่งผมเลยผมก็เฮ็ดเองในห้องน้ำไปเบิ่งที่ไร
เออ อันพวกเราโอ๊ยเขาว่าบ่กล้าถ่ายดอกเป็นหยังยามมันพังทับว่าซั่น
<laughs> เออ
โอ้ยก็แล้วแต่แล้วมันเลยไปจ้างช่างมาเฮ็ดบัดนี้ทุบใหม่ เออ
เห็นว่าก็บ่พังง่ายปานนั้นดอกเห็นว่านี่ก็ได้
จักแหล้วเขาก็เว้าไปซั่นล่ะ มันสิพังบ่พังดอก ใช้ปูนนั่นสองกระสอบเนาะ ห้องน้ำบ่ได้ห้องใหญ่เด้ห้องกระสอบ
อืม
บ่ทันได้ขัดอีกแหล้วเราบ่ได้ใส่น้ำบ่เลี้ยงน้ำคือเขาเจ้าเนาะแม่นบ่ เออ
อืม
มันแห้งแล้วเนี่ยซะ
ไล่ทำทาย
เบิดส่วน
ของผมไล่ทำไทยอยู่ เดี๋ยวจะได้ผสมปูนไปปาดหน้าไหมอะ
เออให้สร้างไปซ้ำหมอ แล้วหมูไปเขาหน้าหมูไปสิว่าอย่างเงี้ย
ไปใส่แล้วนี่
เดี๋ยวมันประกอบไม่กินประกอบกินไว้
ว้ายหลายคือจังประกอบบ่ต้องเอามา อัดเต็มตู้เย็นอยู่
เอา ซื้อก็บ่เอาให้ฟรีก็บ่เอา
ว่า
อันแม่ค้าตลาดว่าอันประกอบเดี๋ยวมากอกมาให้ยาวมาไม่เครียดด้วยเราอะ เอามันเป็นอย่างมันหลายคนมาซั่น
ประกอบอยู่อัน
เต็มอันยาที่ประกอบ
ตอนแช่ตู้เย็นไว้ซ่องฟิตไว้นั่นเอียดเย็น
เออ คันหลายแล้วก็แล้วไป จังได้บ่ได้
ได้ นอนได้พุ่นละ
โอ้ยเนาะอันอสมอันเฮ็ดบ่เคยเฮ็ดบ่
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดแอปทางรัฐนี่
เฮ็ดหยังพ่อใหญ่
บ่แม่นนั่นมันหรือว่านั่นตะกี้อั่นพวกอันอสมเขาไปเฮ็ดให้กับหมออยู่นำไมนะ
เฮ็ดคันว่าลืมรหัสคันลืมรหัสต้องไปธนาคาร
ธนาคารมันก็ไปเฮ็ดให้เด้
ถ้าลืมรหัสก็คือไปธนาคารไปยืนยันอยู่ธนาคาร
ธนาคาร รหัสที่โตบ่
เจ้าใส่รหัสหยังเจ้าจำรหัสเจ้าได้บ่
จักข้อยถึงแต่เขาบอก
รหัสเจ้าเจ้าเป็นหยัง
บิด แต่ว่าอ่านหนังสือบ่ออกมันตัวน้อยได้ ว่านี่ธนาคารมันเฮ็ดให้มันว่าจำรหัสได้บ่ว่าซั่นโอ้ยเซาว่าซั่นว่า
นั่นล่ะคันจำรหัสบ่ได้ก็แล้วซาดคือกันหมดทุกคน
เปิดไหมเปิดไหม เปิดลมเลยลมแล้วกันเฮ็ดไหมเลย
มื้อนี่ล่ะเขาสิให้เปิดแม่นบ่
เปิดไหมเลย
บ่รู้
ที่สองอ่ะเจ้าเบิ่งดูว่าเขาจะบอกรหัส
เจ้าท่านได้ใส่เงินเขาจักหมื่นแล้ว
ใช้มือนึงเลย
ได้หมื่นหนึ่งแล้วมันก็แล้วท่านตัว
บ่ใช้แต่บักยุทธใช้แต่บักยุทธพุ่น
แล้วเลยบ่ได้อีกหรอก
แล้วแล้ว
ฮะ อันเดียวกันนั่นละ
อันเดียวกัน
บ่คนละอัน
ฮะ
คนละอัน
บ่หยุด
ของ
งานเงินหยัง
ของเพื่อไทยนี่บ่อันของคนละครึ่งเลย
โอ้
แต่ว่าอันนี้ผมเฮ็ดนี่เฮ็ดวังนี้วัง นายกกันเศรษฐาเข้ามานี่แหม
นั่นล่ะได้เงินไป
บ่
โอ้เราได้รับพุ่นแล้วรับมันยศพุ่น
อันใดเนาะ
ได้อยู่
เขาว่าอันคันบ่ผ่านก็เดือนกุมภาพันธ์นะว่า เดือนกุมภาเดือนมีนาว่าซั่น
เจ้า
เปลี่ยนสามหมดแล้ว
เจ้าเอาบัตรประชาชนเจ้ามา
อันเลยว่าอันห้วยคันมันเอายากกูบ่เอาสูว่าซั่นดอก
เอาโทรศัพท์เจ้าไว้เอาบัตรประชาชนเจ้ามาสิได้รู้ว่าเจ้าได้เงินบ่ได้เงินไป
บ่ทันได้
เอามาเช็คเดี๋ยวก็รู้
มันอันไปถามธกสว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่เปิดเฮ็ดว่าซั่น เขาบ่เปิดเฮ็ดสิได้เงินติซั่นดอก แต่ว่ามันเขาว่าให้ลูกหลานเฮ็ดลูกหลานลางคนมันก็โกงอยู่ล่ะว่า แล้วแต่ไปคุยกันเอาพะนะว่า <laughs> เอาโทรศัพท์ป๋าบ่ได้ใช้บ่นี่
บ่ของข่อยมีข่อยเช็คได้เช็คทางอินเทอร์เน็ตมันบ่ได้ยากดอกขอแต่มีหมายเลขบัตร
ติ ผม บ่ได้เติมเน็ตมาผมหยังก็สิส่งให้ เพราะว่า รหัสนั่นวันเดือนปี
ฮะ แล้วข้อยสิเช็คให้เจ้าเบิ่งว่าเจ้าได้เงินไป
บ่เคย
3430500 ท่านเป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรคนพิการ ตรวจสอบการรับเงินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ เอ้า เจ้าคือบ่ได้โดยอัตโนมัติ
จักเลย เพราะว่ามันบ่ บัตรมันบ่มีอัน
หมายถึงว่าเขาให้คนมีบัตรประชารัฐกับบัตรคนพิการ เขาให้อัตโนมัติ แล้วเจ้าคือบ่ได้
บ่มีจักอัน
บ่หาตะลงก็ได้
บ่มีจักอันเลย
ก็เนี่ย บัตรเจ้ามันขึ้นว่าเจ้าเป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรคนพิการเนี่ย
อ้าว ข้อมูลมาใส่อยู่บ่ จะมีบัตรประชารัฐกับอันนี้ คนพิการบ่ได้ไปเอาเงินเทื่อ เขาก็ไป ธ.ก.ส. เขาก็
ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรคนพิการเนี่ย เจ้าเคยไปรูดบัตรจักเทื่อบ่
บ่ บ่ บ่
เอา
10 20 ปีแล้ว
ข้อมูลเจ้ามันขึ้นอยู่ไหม เอาหมายเลขบัตรเจ้าใส่แบบนี้ เจ้าอ่านมันดูนี่ เจ้าเป็นทั้งคนพิการและคนมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย
พิการทางใด
จักแล้ว บ่เคยเห็นเขาก็เลยมีเล่าเลยเว้า
เอ้า
เจ้าเคยไปลงทะเบียนคนพิการอยู่บ่
เจ้าเคยไปลงบ่ เจ้าพิการบ่บัดนี้
บ่
เอ้า มันก็ขึ้นจังซี่พ่อใหญ่
ไป ธ.ก.ส. เขาว่า เพราะว่าเขามันเบิกส่งค่ารักษาพยาบาลนะฟรีเบิด
มัน
เขาเลยบ่ให้บัตรประชารัฐ
บ่แม่นเขาไปลักเก็บเจ้าอยู่
จักแล้ว
ตรวจสอบโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 67 ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรคนพิการ มึงเอาหมายเลขบัตรไปแชทไปเช็ค
บัตร เลขบัตรถืกอยู่ติ
340500331627
มันผู้ใดจะเอาไปมันสิกินเหรอ
เอ้า คือว่าซั่น เจ้าใช้สิทธิ์ข้าราชการอยู่แม่นบ่
เออ
เอ้า มันคือขึ้นจังซี่นี่เลย เจ้าบ่เคยลงทะเบียนคน
ไปลงแล้วเขาบ่ให้
คือว่าสิ
โอ้ มันเห็นเขาพิการเห็นเขาอีกแล้ว โอ้ย มาผู้ใดเนาะ ผู้ใดเนาะ
ทั้งผ่านเกณฑ์ผู้มีบัตรและผ่านเกณฑ์คนพิการ เอ้า เอ้า
เขาสิจับได้บ่นี่ เขาสิรู้จักต้นปลายสาเหตุ
ข้อยเช็คทางแอปรัฐจ่าย บัดนี้ข้อยสิเช็คทางแอปทางรัฐเด้อ บัดนี้ข้อยสิเช็คทางแอปทางรัฐเด้อบัดนี้
ครับ ครับ ครับ
คำว่ารัฐจ่ายนี่คือว่าสำหรับคนที่สิได้